อันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นในการบัญชีสำหรับธุรกิจนะคะ ต่อจากอันที่แล้วนะครับอ่ะมาดูเลย ข้อแรกนะคะ ข้อแรกเนี่ยหนูจะเห็นไหมว่าเขาให้มาเป็นภาษาไทยนะแล้วตามหลังด้วยคำว่าภาษาอังกฤษที่เป็น capital capital นะคะคืออะไร capital คืออะไรลูกรู้ไหมเอ่ย
ทุนปะคะ
อ่า capital คือทุนนะครับ คือทุนนะ ทุน ทุนนะครับ เขาบอกว่านายวิมนะฮะนายวิมนำเงินสดมาลงทุน ดังนั้นนายวิมมีอะไรเพิ่มขึ้นลูกในร้านในกิจการร้านเขามีอะไรเพิ่มขึ้นครับนำเงินสดมาลงทุน แสดงว่าอะไรเขาเพิ่มลูก
ทรัพย์สินปะคะ
ทุนค่ะ
อะไรขึ้นอะไรเพิ่มครับ เงินอะไรเนี่ย เงิน เงินอะไรลูก
เงินสดค่ะ
เงินสดเพิ่มใช่ไหมครับ อ่า หรือที่เรียกว่าทรัพย์สินเพิ่ม อ่า A เพิ่มนะครับ เนาะแล้วทุนทุนเขาเพิ่มไหมลูก
เพิ่มค่ะ
เพิ่มค่ะ
ทุนคือ owner equity เนาะ owner equity จะเขาเขียนเป็น โอ อี นะครับ ตัวย่อนะครับ เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะจำได้ไหมเอ่ย ถ้าสินทรัพย์เพิ่มอยู่ฝั่งเดบิตหรือฝั่งเครดิต
เครดิตปะคะ
สินทรัพย์เพิ่มอยู่ฝั่งไหนครับ สินทรัพย์เพิ่ม
เดบิตค่ะ
สินทรัพย์เพิ่มอยู่ฝั่งเดบิตนะครับ นี่ อ่า อันนี้ดีเดบิต เครดิต อ่า asset liability นะครับ owner equipment revenue แล้วก็ expense นะคะสินทรัพย์เพิ่ม expense เพิ่มนะครับ ฝั่งนี้ก็จะลดลงนะครับ หนูจำไว้เลยนะว่า ถ้าหมวดหนึ่งหมวดหนึ่งกับหมวดห้าเพิ่มจะอยู่ฝั่งเดบิตนะครับ ถ้าหมวดหนึ่งไอ้ถ้าหมวดสองหมวดสามแล้วก็หมวดสี่เพิ่มจะอยู่ฝั่งไหน ฝั่งเครดิตนะครับ ตรงนี้เนาะนะฮะดังนั้นเราลงบันทึกบัญชีว่าอะไรลูก ก่อนอื่นเลยอย่าลืมเขียนบัญชีนะครับนะธันวาคม อ่านี่อาจารย์เขียนเป็นภาษาไทยก่อนนะขั้นแรกเลยภาษาไทยวันที่หนึ่งนะครับธันวาคมนะฮะนายวิมนำเงินสดมาลงทุนแสดงว่าสินทรัพย์เพิ่ม สินทรัพย์เพิ่มอยู่ฝั่งไหนลูก
เดบิตค่ะ
สินทรัพย์เพิ่มอยู่ฝั่งเดบิตก็คือรายเงินอะไรลูก
เงินสดค่ะ
เงิน เงินสดนะครับ แล้วฝั่งเครดิตคืออะไรลูก
ทุนค่ะ
ทุนของใคร
นายวิมค่ะ
อ่านายวิมนะครับอ่ะหลังจากนั้นเราก็ใส่จำนวนเงินเท่าไหร่ลูกแสนห้าถูกต้องไหมครับอ่าแสนห้านะนะครับ ต่อมาเราจะเขียนภาษาอังกฤษไว้ด้านหลัง ถูกต้องไหมลูก เขียนภาษาอังกฤษไว้ด้านหลังนะครับ เขียนภาษาอังกฤษไว้ด้านหลังจำเปลี่ยนสีปากกาอ่ะเงินสดภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไร เงินสดภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก โยสิตา เงินสดภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก C อะไรคะ โยสิตา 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 อยู่ไหน หายหรอ
คะ
เงินสดภาษาอังกฤษว่าอะไร
Cash ป่ะคะ
อ่า มีตัวอะไรบ้างลูก
C A เอส เอช ค่ะ
อ่า C A S H cat นะครับนะอ่าแล้วก็ทุนทุนทุนภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ จิราวันจิราวันทุนภาษาอังกฤษว่าไงลูก ราวันทุนภาษาอังกฤษว่าไงลูก จิราวันณภาพรณภาพร
คะอาจารย์
ทุนภาษาอังกฤษว่าไง
ทุนภาษาอังกฤษ ซี เอ พี ไอ ที เอ แอล ค่ะ
อ่าอ่านว่าอะไรลูก คาพี่อะไร
คาปิเทล
Capital Capital คือทุนนะครับ
คาปิ
C
คาปิทอล
A P I T A L และทุนของวิมถูกไหมแล้วก็ขีดขีดกั้นกลาง แล้วก็ไปอะไร W I M นะครับวิมเนาะนะคะตัวนี้ อันนี้คือเป็นการลงบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นการบันทึกบัญชี แต่ถ้าเป็นการบันทึกบัญชีเราบันทึกบัญชีเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ นอกจากถ้าคำสั่งข้างบนตัวนี้รายวันทั่วไปเป็นภาษาอังกฤษ เราถึงจะบันทึกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ดังนั้นเป็นภาษาไทยก็คืออะไร นายวิมนำเงินสดมาตรงทุนนะครับ ตรงนี้นะ หลังจากนั้นพอเสร็จหนึ่งหนึ่งรายการแล้ว เราก็ขีดปากกาแดงขั้นตรงนี้หนึ่งบรรทัดตรงนี้นะครับ ขีดปากกาแดงขั้นนะครับ แค่ตรงนี้นะครับนะทุกรายการทำเสร็จแล้วเราก็ต้องขีดปากกาแดงขั้นอย่างนี้นะครับ ทุกอันเลยนะครับถ้าหนูตีหน้ายาวหนูสามารถใช้หน้ายาวนั้นได้ทั้งหน้านะครับ แล้วก็ขีดขั้น ขีดขั้นเพื่อที่จะเพื่อเพื่อที่จะทำรายการใหม่นะครับ พอมารายการต่อไปหนูก็จะต้องมาเขียนบรรทัดต่อจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะเพิ่มเติมนะครับ แต่คราวนี้รายการใหม่ของอาจารย์อยู่หน้าใหม่นะครับ อาจารย์ก็จะไปหน้าถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับนะอ่ะไปหน้าถัดไปนะครับ รายการวันที่เท่าไหร่วันที่สองวันที่สองนะคะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าซื้อเครื่องมือเป็นเงินเชื่อ ซื้อเครื่องมือเป็นเงินเชื่อ เงินเชื่อคืออะไรลูกเงินเชื่อคืออะไร
เราติดหนี้เขาค่ะ
อ่าเงินเชื่อคือการเป็นหนี้ถูกไหมครับ แสดงว่ามีหนี้สินเพิ่มหรือหนี้สินลดลูก liability เพิ่มหรือ liability ลด
เพิ่มค่ะ
เพิ่มขึ้นนะครับ คือหนี้สินเพิ่มขึ้นหนี้สินตัวนี้คืออะไร คือเจ้าอะไรลูก คือเจ้าอะไรลูก
เจ้าหนี้ค่ะ
หนี้
อ่าคือเจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้นะ เราซื้อเครื่องมือเป็นเงินเชื่อจากร้านตะวัน แสดงว่าเราไปซื้อเครื่องมือร้านตะวันมา แต่เรายังไม่จ่ายเงินเขา แสดงว่าเรามีร้านตะวันเป็นอะไรเราลูก
เจ้าหนี้ค่ะ
เป็นเจ้าหนี้นะครับ แล้วเราได้อะไรมา ได้อะไรมาลูก ได้อะไรมาลูก
อืมค่ะ
อ่า ได้เครื่องมือมา เครื่องมือเป็นสินทรัพย์ไหมลูก
เป็นค่ะ
สินทรัพย์เพิ่มหรือสินทรัพย์ลด
เพิ่มค่ะ
อ่า สินทรัพย์เพิ่มนะครับ เครื่องมือตัวนี้คือคำว่า equipment หนูเห็นไหมว่าเขาให้ภาษาอังกฤษมาด้านหลังคือคำว่า equipment มันก็จะมันก็จะหมายถึงคำว่าสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในโจทย์นะคะคือเครื่องอะไร เครื่องมือนั่นเองนะครับ equipment คือเครื่องมือนะครับ ดังนั้นเรามีสินทรัพย์เพิ่ม สินทรัพย์เพิ่มอยู่ฝั่งเดบิตหรือเครดิตลูก
เดบิตค่ะ
อยู่ฝั่งเดบิตนะครับ แล้วเจ้าหนี้เพิ่มอยู่ฝั่งไหน
เครดิตค่ะ
อ่า อยู่ฝั่งเครดิต ดังนั้นเราฝั่งเดบิตเราก็เขียนคำว่าอะไร เครื่องอะไร เครื่องมือนะครับ เครื่องมือนะ ส่วนฝั่งเครดิตก็คืออะไรเจ้า เจ้าหนี้นะครับ นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษไว้ด้านหลังไหมลูกเขียนไหมครับ
เขียนค่ะ
อ่า เขียนนะครับ ภาษาอังกฤษเครื่องมือคืออะไร E อะไรลูก
Equipment ค่ะ
อ่า equipment นะครับ อ่า equipment เจ้าหนี้ภาษาอังกฤษนะลูก account อะไร account อะไรลูก pay อะไร payable ถูกไหมครับ account payable นะฮะเครื่องมือภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะ บันทึกรายการว่าอะไรลูก เราก็ต้องบันทึกว่าอะไร ซื้อ ซื้อเครื่องมือเป็นเงินเชื่อนะครับ นะ หลัง หลัง หลังจากนั้นเราต้องทำไงต่อ พอเสร็จแล้วเราปิดมันปิดบรรทัดไหมครับ ขีดเส้นใต้ไหม
ขีดค่ะ
อ่า เสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะครับ ตรงนี้อาจารย์จะบอกว่าตรงนี้การบันทึกบัญชีตรงนี้นะครับ ให้หนูลอกเลียนมาจากโจทย์ หรือเรียกง่ายๆว่าสรุปจากโจทย์สั้นๆนะครับ สรุปจากโจทย์สั้นๆนะคะ อย่างอันนี้เขาไปซื้อเครื่องมือเป็นเงินเชื่อจากร้านตะวัน หนูก็สรุปว่าซื้อเครื่องมือเป็นเงินเชื่อแค่นี้เองนะครับ ตรงนี้นะนะครับอ่ะจำนวนเงินเท่าไหร่ลูก หมื่นห้าพัน นะครับ อย่าลืมใส่จำนวนเงินนะ แบบนี้โอเคไหมครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ อ่ะ ต่อไปวันที่เท่าไหร่ ต่อไปวันที่สี่ วันที่สี่ หนูเห็นภาษาอังกฤษด้านหลังไหมลูก ภาษาอังกฤษด้านหลังคือคำว่า loan loan คืออะไรลูก จำได้ไหมเอ่ย loan คืออะไร
เงินกู้ค่ะ
อ่า loan คือเงิน เงินกู้นะครับ loan คือเงินกู้นะฮะ แล้วมาดูหนู หนูมาดูโจทย์รายการค้านะครับ รายวันทั่วไป กู้เงินจากธนาคารกรุงไทย จำกัดเป็นระยะเวลาสองปีนะครับ เป็นระยะเวลาสองปี จำนวน ห้าหมื่นห้าพัน ดังนั้นเขาไปกู้เงินมา เขามี เขามีเงินไหมลูก เขาได้เงินมาไหม
ได้ค่ะ
อ่า มีได้เงินมา เงิน กู้เงินมาได้เงิน เงินสดนะคะ กู้เงินมาได้เงินสด เป็นเงิน เงินสดเนี่ยเป็นสินทรัพย์เพิ่มหรือสินทรัพย์ลด เราได้มาแล้วเราเราเพิ่มหรือเราลด
เพิ่มค่ะ
เราเพิ่มนะครับก็คือสินทรัพย์เพิ่มนะครับแล้วเรามีเงินกู้เงินกู้มีระยะเวลาสองปี เราไปกู้เขามาเรามีหนี้สินไหมลูก
มีค่ะ
มีนะครับเรามีหนี้สินนะครับหนี้สินนี้เขาเรียกว่า เงินกู้นะครับเงินกู้อยู่ในหมวดที่สองนะครับเงินกู้ตัวนี้อยู่ในหมวด หมวด ที่สองนะครับระยะเวลาสองปีแสดงว่าระยะเวลาสองปีมันยาวไหมลูกยาวนานไหม
ยาวค่ะ
อ่าระยะเวลาสองปีมันยาวนานมันจึงเกิดเป็นหนี้สินที่ไม่หมุนเวียนนะคะเป็นหนี้สิน ไม่หมุนเวียนนะครับแต่ถ้าระยะเวลา ต่ำกว่าหนึ่งปีนะฮะต่ำกว่าหนึ่งปีหรือหนึ่งปีแสดงว่าเป็นหนี้สินหมุนเวียนนะคะเป็นหนี้สินหมุนเวียนเนาะ นะคะ ดังนั้นเราจะบันทึกบัญชีว่าไงนะครับเราบันทึกบัญชีว่าไงถ้าเห็นสินทรัพย์เพิ่มสินทรัพย์เพิ่มจะอยู่ฝั่งไหนลูก ฝั่งไหนครับ
เดบิตค่ะ
อ่าอยู่ฝั่งเดบิตหรือที่เราเรียกว่าฝั่งซ้ายถูกต้องไหมครับนะฮะแล้วฝั่งเครดิตก็คือคืออะไรลูก เงินอะไรลูก
เงินกู้ค่ะ
อ่าเงินกู้นะครับเรามาเติมใส่กันนะฮะทค นะครับวันที่สี่ อ่ะ เงินกู้นะครับเงินกู้ เงินสดนะคะเงินสดอยู่ฝั่งเดบิตนะครับแล้วฝั่งเครดิตก็คือ เงิน กู้นะครับ นะเราภาษาเรามาใส่ภาษาอังกฤษกัน ภาษาอังกฤษเงินสดคำว่าอะไรลูกเงิน
แคสค่ะ
เงินสดแปลว่า cash นะครับนะแล้วเงินกู้ล่ะลูก
โลนค่ะ
อ่า loan นะครับ loan นะใครตอบนะ loan นะครับจำนวนเงินเท่าไหร่ห้าหมื่นห้านะครับห้าหมื่นห้านะ นะฮะห้าหมื่นห้านะครับหลังจากนั้นเราก็เขียนบันทึกบัญชีว่าอะไรกู้เงินจากอะไรลูก จากธนาคาร ระยะเวลาเท่าไหร่เวลาสองปีนะคะเนี่ยคือเขียนสั้นๆนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำไงขีดเส้นใต้ไหมลูกขีดไหมครับ
อีก
อ่าขีดเส้นใต้ปิดตรงนี้นะครับนะ นะฮะ ต่อมาขีดเส้นใต้ปิดตรงนี้นะครับนะ ต่อไปนะครับเป็นหมวดที่สองต่อไปข้อถัดไป วันที่ห้านะลูก วันที่ห้า นะครับ จ่ายชำวันที่ห้า นะดูภาษาอังกฤษ accounting payable accounting payable คืออะไรลูก accounting payable คืออะไรนะ
เจ้าหนี้ค่ะ
อ่าเจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้ เจ้าหนี้นะครับ เขาบอกว่าจ่ายชำระหนี้ให้ร้านตะวันการค้า แสดงว่าเราเรามีร้านตะวันการค้าเป็นอะไรเราเมื่อกี้นี้ เราจากมันต่อจากข้อนี้นะลูก ต่อจากข้อนี้เมื่อกี้นี้เราไปซื้อเครื่องมือร้านตะวัน เป็นเงินเชื่อถูกต้องไหมดังนั้นเรามาจ่ายชำระหนี้ร้านตะวัน แสดงว่าตอนที่เราตอนที่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยที่ก่อนที่เราจะเอาเงินไปจ่ายร้านตะวันอะตะวันเราเป็นอะไรของร้านตะวัน
เป็นลูกหนี้ค่ะ
เป็นลูกหนี้แล้วร้านตะวันเป็นอะไรเรา
เจ้าหนี้ค่ะ
อ่า เจ้าหนี้นะครับ แสดงว่ามีเจ้าหนี้นะครับ มีเจ้าหนี้นะครับ อ่ะดังนั้นถ้าเราจ่ายชำระหนี้ให้ร้านตะวัน เจ้าหนี้เราลดลงไหมลูก
ลดค่ะ
เจ้าหนี้ลดก็คือ liability ลดลงนะครับ แล้วก็ เงินสดเราลดลงไหมลูก จ่ายชำระหนี้แสดงว่าถ้าจ่ายชำระหนี้แบบนี้ แสดงว่าเราเอาเงินสดไปจ่ายถูกต้องไหมครับ เงินสด
ค่ะ
นะคะเงินสดเราลดลงไหม
ลดค่ะ
เงินสดลดลง เงินสดเป็นสินทรัพย์ไหม
เป็นค่ะ
อ่า สินทรัพย์ลดนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะบันทึกบัญชีเราบันทึกได้ไหมลูก
ได้
อ่า บันทึกได้ เดบิตคืออะไร เดบิตคืออะไร ถ้าบันทึกบัญชีเดบิตคืออะไรลูก
เจ้าหนี้ร้านตะวัน
อ่า เดบิตคือเจ้าหนี้นะครับ แล้วก็เขียนแค่ว่าเจ้าหนี้นั่นเองนะครับ นะ เขียนแค่เจ้าหนี้ แล้วก็เครดิตคืออะไรลูก
เงินสดค่ะ
เงินสดนะครับ เงินสดนะ จำนวนเงินเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสามนะครับ
หมื่นสามค่ะ
หมื่นสาม ภาษาอังกฤษลงคำลงอะไรบ้างลูก เจ้าหนี้ เจ้าหนี้ภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรลูก account อะไร นี่ account ตรงนี้เห็นไหม
เพย์เบิล
นะครับ account payable นะครับ นะ แล้วเงินสดล่ะลูก
แคสค่ะ
อ่า cash นะครับ นะ จะเห็นไหมว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เขาให้มาแต่ละอันนะคะ แต่ละ วันเนี่ย มันจะสัมพันธ์ในเรื่องของรายการทั้งหมดเลยนะครับ สัมพันธ์กับรายการทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ นะฮะ พอเราลงรายการค้าเสร็จแล้วเราต้องทำไงต่อลูก บันทึกบัญชีไหม ทำการบันทึกไหมลูก เขียน เขียนรายการบันทึกไหมครับ
เขียนค่ะ
อ่า เราจะต้องเขียนรายการบันทึกเนาะ อันนี้เราต้องเขียนว่าอะไร
จ่ายชำระหนี้เป็นเงินสดค่ะ
อ่า จ่ายชำระหนี้นะครับ เป็นเงินเงินสดนะครับ จ่ายชำระหนี้เป็นเงินสดนะ นะครับ นะฮะ อ่ะ หลังจากนั้นก็ขีดเส้น ใต้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ขีดเส้นใต้นั่นเองนะครับ เนาะ